กำลังขึ้นพรีเมียร์เจ้าทุกท่านค่ะ มาอย่างแรงนะคะนี่ค่ะ โอ้ยวันนี้วันที่ห้านะห้ากรกฎาคมนะทุกท่านค่ะเนี่ยวิ่งเก็บของอะค่ะนู่นนะ เตาฟืนนะคะที่ทำคอนเทนต์เมื่อกี้อะค่ะนั่นค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเอาต้นไม้ออกแล้วทีนี้เอาต้นไม้ออกแล้วโล่งเลยนะ เขาก็มาอย่างแรงนะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้จะมาก็มานะ มาตึ้มตึ้มตึ้มแบบเม็ดใหญ่ใหญ่นะคะนู่นนะ เม็ดใหญ่มากทุกคนทุกคน โอเคนะเมื่อวานนี้ปลูกผักบุ้งนะก็เอาโอเคแหละวันนี้ได้แล้วนะได้เม็ดฝนแล้วนะคะ เม็ดฝนก็ลงมาแล้วเรียบร้อยนะนี่ค่ะ ที่ลำพูนค่ะทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะข้างบน ลมพัดลมโกรกค่ะ โน่นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเอานะมืดตื้อๆพวกท่านค่ะเวลานี้มืดมืดนะคะ ดูเอาก็โอ้ย เอาของ โอเคโอเค เก็บก่อนนะคะโอ้ยโชคดี ของตากไว้ตรงนี้ดีนะ ยังไม่ฝนยังไม่โดนฝนนะคะก็ถือว่าโชคดีเด้อทุกท่านคน นะฮะ อ่านะอิเดะเกะค่ะก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไม่ค่อยมีเวลาเจ้า มีแต่ ตัดต่อคลิปไปอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆนะ วัฏจักรของแต่ละวันของ ยูทูบ บ้าแต่ละวันนะทุกท่านค่ะเป็นอย่างนี้เด้อ นั่นได้คลิปหนึ่งคลิปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเละเขะค่ะมาตรงนี้นะคะต้นไม้ก็ชุ่มช่ำชุ่มช่ำนะอันนั้นคือนะ สาคูคูสาคูด่างนะคะสาคูด่างของน้อง ของน้องอาร์มโตแล้วนะคะตอนเนี้ยโตแล้วค่ะว่าจะเก็บนะคะแต่ตอนนี้ฝนลงมาเทลงมาก็ถือว่าโชคดีเนาะ ชุ่มช่ำชุ่มช่ำไปด้วยกันนะคะอุ้ยลมแรงกับพี่น้องเนี่ยค่ะ ลมแรงจังเลย ต้านไปค่ะต้านไปค่ะวันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดทุกท่านค่ะ โอเค นั่นค่ะมาแต่ไหนไม่รู้นะเมื่อกี้พัดพาว รีบออกจากน้องวันน่ะนะไม่รีบออกก็นั่นเลยนะทุกท่านทุกคนดูนะคะ เห็นไหมแรงมากอะปิดหน้าต่างแทบไม่ทันค่ะทุกท่าน หน้าต่างในบ้านแทบจะไม่ทันนะคะนี่ค่ะ โอ้โหพี่น้องเอ่ย นะ เป็นประมาณนี้แค่ดูเอานะคะนี่ค่ะ ลมอะถ้าไม่มีลมก็โอเคอยู่นะ แต่ลมแรงมากทุกท่านทุกคน นู่นค่ะไม่รู้จะรีบไปไหน เออเมื่อวานนี้ก็มาวันก่อนก็มาแบบนี้แหละแรงสุดๆอะนะ ผ่านไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออพี่พี่น้องๆเอ้ย อะไรกันเนาะ นะสภาพอากาศทุกท่านทุกคนเห็นไหมคะ คนทำงานก็ทำงานตุ้มตุ้มตั้มตั้ม ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะ ไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นแต่ละวันแต่ละวี่นะแต่จอของน้องวันไว้เด้อว่าถอยออกมาแต่ไอ้อีกเครื่องก็ยังอยู่นะ กลัวเน็ตจะเราพิมพ์มันไม่โอเคอะ เราพิมพ์แล้วก็มันมันมันไม่ไปอ่ะส่งตัวหนังสือไม่ไปนะว้าย ว้าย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 ทุกคนค่ะหนูล้มล้มล้มกระชาก เฮ้ยกล้องเปียกหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะป้าตู้แอร์ ตู้แอร์ตรงนี้เปียกเลยไม่คงไม่เป็นอะไรมั้งเนาะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะทุกท่านอันนั้นมากั้นแพะเนาะแต่ตอนนี้แพะไม่รู้หายไปไหนหมดเอางั้นเนี่ย ที่ว่าแพะแพะอยู่ข้างบ้านเรานี่เอง ป้าดีดอกพี่ๆน้องๆจะไม่หยุดง่ายๆนะคะมาอีกแล้ว แรงอีกนะนู่นน่ะคอกแพะอยู่ตรงนู้นน่ะเนี่ย เห็นไหมทุกท่านทุกคนคอกแพะจะอยู่ตรงนู้นน่ะนะ อันนั้นคือคอกแพะนะคะนะคอกแพะจะอยู่ตรงนู้นนะอันนั้นคือคอกแพะอ่ะฮะเห็นแล้วนะคะ ว่าทำไมมันวิ่งมาหาบ้านเราบ้านเราก็อยู่ใกล้ไม่เกินสิบเมตรประมาณเนี้ยเนาะ เอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยกระชากกระโชกโงกหากนะ ขอบคุณขอบคุณแต่ที่แน่ๆนะ ต้นเสือเขาคูด่างของเรานะนู่นนะสี่ต้นออกหมดแล้วนะพร้อมหมดแล้วนะคะ พร้อมหมดแล้วค่ะ ไอ้ทำไมฉีกไม่รู้ตัวมีอยู่ ต้นหนึ่งใบฉีกอะนะใบฉีกคืออะไรเนาะ ทำไมต้องใบฉีกด้วยเนาะ นะ เป็นตัวอะไรมายุ่งหรือเปล่าเนาะตรงเนี้ยใบ ต้นเนี้ยยุไอ้ต้นเนี้ยฉีกนะต้นที่สามนู่นน่ะนะ อืมแหว่งแหว่งไปอันเนี้ยต้นเนี้ยใบของเขาใบของเขาสวยไหมนะ สวยเนาะ นี่ใบของเขานะนี่เห็นไหม คูด่างเอ้ยสาคูด่างสาคูด่างนะนั่นต้นพาย ต้นพายกันนู่นน่ะนะ เออเขากินอะไรเราก็ยังไม่รู้นะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำก็ทุกท่านค่ะหลังจากพายุอ่าผ่านแอร์ ห่างหายไปไม่กี่วันนะก็กลับมาเหมือนเดิมนะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นู่นน่ะเห็นหลังคาบ้านแกะนะคะ เห็นหลังคาบ้านแกะไหมคะนู่นนะหลังคาบ้านแกะอะไรนะ แพะเนาะไม่ใช่แกะแอร์ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ไม่ค่อยรู้จัก ชื่อของเขาอะไรแยกแยะไม่เป็นนะคะ คือเราไม่เคยสัมผัสตรงนี้แกะแกะ แกะกับแพะคนละอย่างใช่ไหมคะ แกะก็จะมีขนเนาะที่เขาไปทำเสื้อผ้าหนาวใช่ไหมคะนั่นคือแกะใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ค่ะ อยู่อีกยาวนะคะทุกคน อ่าโอเคนะคะจะให้ดูบรรยากาศที่ลำพูนค่ะทุกท่านทุกคน นี่ค่ะ สดๆร้อนๆนะคะสดๆร้อนๆวันที่นะ วันที่ห้า เอ่อกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะนี่ค่ะทุกท่านเห็นไหมคะ นี่ค่ะลมกระโชกอะ รีบเลยนะไอเราก็รีบเลยนะ โอเคนะคะนี่ค่ะ โอ้ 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 แมคโครทำงานอยู่นะแมคโครทำงานอยู่ มันยังได้ไม่ได้เวลานะคะ มืดฟ้ามัวดินนะทีนี้เพื่อนๆขาพี่ๆขา รถเขาก็เริ่มมืดแล้วนะแต่ข้างนู้นยังไม่มีนะ อะไรรถติดอะไรหน้าบ้านเรา รถมาติดอะไรหน้าบ้านเขาทำอะไรกันโอ้ รถติด รถผ่านอยู่ตรงนี้เองมาเก็บเอาบรรยากาศกันหน่อยใช่แน่ มาจอดเก็บบรรยากาศกันนะทุกท่านทุกคน เขาจะเก็บบรรยากาศนะเก็บอีกแล้วนะรถคันขาวเมื่อกี้สวนไปคันนี้ก็เก็บอีกแล้วนะมันสวยมากนะทุกท่านตรงเนี้ยนะ นู่นค่ะ อีกคันนึงก็จอดอยู่ตรงนู้นนะคะจะให้ดูว่าเขาจอดเก็บ อ่านู่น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 เห็นไหมคะ อ่านู่นนู่นนู่นเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วนู่นนะเขาจะเก็บบรรยากาศนะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นู่นนะคะเขาจะเก็บกันนะเขาจะจอดเก็บเอาบรรยากาศตรงเนี้ยนะ เอาไปลงโซเชียลของเขาเดี๋ยวนี้ทุกคนเล่นโซเชียลกันหมดนะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนๆเขาก็ไปลงกันหมดนะ ธรรมชาติใครๆก็โหยหานะคะทุกท่านทุกคน นี่ค่ะจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะนี่ค่ะ โน่นค่ะเสียงดังกระหึ่มเลยนะทั้งวันแม่มดจะได้อยู่เด้อนะข้างบนนะ ยะก็จะไหลไปนู่นนะนะไปไหลไปอ่างแม่ตีบนู่นนะนะ เดี๋ยวจะไหลเข้าไปในเขื่อนนะในเขื่อนในอ่างนะในอ่างของบ้านเรานั่นเองนะนู่นนะ ตรงนู้นเลยนะนะเดี๋ยวก็จะปิดมิดตรงนู้นอะแต่ตอนนี้กำลังจะดูดเข้าไปนะ เขาเขาดึงดูดกันเข้าไปในนู่นนะประมาณนี้นะ ขอบคุณขอบคุณ เห็นน่าจะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปหมดนะ ตอนนี้กำลังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำทุกสิ่งทุกอย่างชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ บรรยากาศ เก็บมาสดๆร้อนๆนะทุกท่านคะ สดๆร้อนๆนะคะเนี่ยค่ะ ลำพูนลำพูน ต้นไม้ใบหญ้า ก็มาฝนอะมืดครึ้มมาสองวันแล้ววันนี้มาแล้วนะคะ มาแบบช่ำๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ นั่นค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีก็ทุกท่านค่ะ หยุดแล้ว หยุดแล้ว จะมาก็มาละ คลึ้มนะทุกท่านทุกคนคลึ้มเลย นะ ทางนี้ไม่มีนะมาจากทิศเหนือนะทุกท่านทุกคน อืม ท้องฟ้า ที่อื่นยังมีอย่างนี้ไหมคะทุกท่านทุกคน มีอย่างนี้หรือเปล่าคะ มีอย่างนี้หรือเปล่าคะธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็คือธรรมชาติค่ะ อ่าแบบนี้แบบนี้ตื่นมานะคะ ตื่นมามันจะมีชีวิตที่สดใสนะคะ ตื่นมาดื่มน้ำนะคะทุกท่านทุกคนสมองเราจะได้ไม่มึนงงนะคะ ตื่นมาคว้าน้ำดื่มมาดื่มก่อนนะคะทุกท่านทุกคนอย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำให้ร่างกายเราสดชื่นปรับ ร่างกายเราเนาะก่อนจะลุกออกจากเตียงนะคะทุกท่านทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยเนอะนู่นค่ะเข้าในนู่นละ เข้าในดอยเขาในเขาในป่าในดอยแล้วนะนั่นน่ะ โอเคทุกท่านทุกคนนู่นค่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะ นะคะเงียบกริบค่ะ ผู้คนวิ่งเข้า ล่มหมดนะ คนงานก็เงียบนะประมาณนี้ มาอย่างแรง ที่ลำพูนค่ะทุกท่าน คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ค่ะสุขสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากแค่นี้นะคะ ที่ลำพูนค่ะ สุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะทุกท่านทุกคนบ๊ายบายค่ะไปก่อนค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ